ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ทุ่งนานะครับ จากวิกฤตนะครับ ราคาข้าวตกต่ำนะครับ ชาวนา ส่วนใหญ่ก็เดือดร้อนกันนะครับ แต่ว่า ผมมองว่าใน วิกฤตนะครับ ย่อมมีโอกาสเสมอ เดี๋ยวเราไปดู วิธีการกันครับว่าทำยังไง จากที่ราคาข้าวตกต่ำนะครับ เราก็ ปรับเปลี่ยนวิธีการนะครับ เพราะว่า ก็ครั้งแรกนะครับที่ว่า ในการทำนานะครับ ที่ประสบปัญหาข้าวราคาตกต่ำมาได้ขนาดนี้นะครับ ก็ นะครับ แต่ถ้าเรามองอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ราคาเป็ดก็ยังสูงอยู่ นะครับ ก็หลังจากที่เกี่ยวข้าวไปนะครับ ก็จะไว้เป็นอาหารเป็ดอาหารไก่นะครับ แล้วก็ส่วนใน ทุ่งนานะครับ เราก็ยัง มี ข้าวนะครับ ที่ยังเกี่ยวไม่หมดนะครับ ก็สามารถมาเลี้ยงเป็ดได้นะครับ เป็นเป็ดไข่นะครับ นี่ครับ เราก็จะสูบน้ำเข้าไปในนานะครับ นี่ครับ ก็ให้กินอาหารนะครับ ให้เป็ดได้กิน ข้าวนะครับ ที่ยังเกี่ยวไม่หมดนะครับ ตามคันนา นะครับ ที่รถเกี่ยวไม่ถึงนะครับ แล้วก็ กินหอยกินปูนะครับ กินไส้เดือนนะครับ ตามนานะครับ ก็เป็นการลดต้นทุนอีกอย่างนะครับ ในส่วนนี้ก็จะสามารถช่วยเหลือ ชาวนาหรือเกษตรกรที่ทำนาได้นะครับ เป็นอย่างดีนะครับ ก็ต้องปรับเปลี่ยนไปครับ นะครับ วิธีการ ดำรงชีพนะครับ ในวิถีเกษตร แบบชาวนาของเรานะครับ ก็เป็นการพึ่งพาตัวเองนะครับ เพราะว่าถ้าเรามองว่าในส่วนของข้าวนะครับ ที่เราทำกันเป็นประจำนะครับ มีราคาที่ลดลงนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนวิธีนะครับ ให้ทันตามการดำรงชีพนะครับ กับวิถีเศรษฐกิจของทุกวัน นี้นะครับ ก็เป็นการพึ่งพาตัวเองนะครับ นี่ก็เป็นการเลี้ยงเป็ดนะครับ ก็ นี่ครับ ก็กินหอย ก็สูบน้ำเข้ามานะครับ ก็กินเกษตรกรก็จะ ผันตัวเองมาเลี้ยงเป็ดนะครับ ชาวนงชาวนานะครับ ก็จะมีไข่ให้เราได้ นำมาไว้กินแล้วก็นำไปจำหน่ายนะครับ ในพื้นที่ใกล้เคียง นะครับ ก็คิดว่าทุกที่นะครับ น่าจะมีปัญหากันหมดนะครับ เรื่องข้าวนะครับ เมื่อก่อน ตอนสมัยเด็กๆนะครับประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้ที่นำส่งออกข้าวเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของ ทวีปเอเชียเรานะครับ แต่ผ่านไปผ่านมานะครับ เรากลับเป็นประเทศที่ การนำออกข้าวนะครับ ลำดับตกลงมานะครับ เราก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าประเทศเพื่อนบ้านเราก็มีการพัฒนา เทคโนโลยีนะครับ พัฒนา การทำเกษตรนะครับ แล้วก็พันธุ์ข้าวนะครับที่ดี นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ข้าวของเราก็ยังเป็นข้าวที่มีคุณภาพดีนะครับ แต่เราในส่วนนั้นนะครับ ภาคการเกษตรนะครับ แบบเกษตรแบบผสมผสานนะครับ ก็ต้องนำมา ช่วยเหลือกันมาประคับประคองนะครับ ราคาข้าวนะครับ เพื่อให้เราอยู่ได้ นะครับ ก็สิ่งนี้นะครับก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ ทางช่องวิถีคนบ้านๆแบบพอเพียงนะครับ ก็ได้นำเสนอเรื่องราวเรื่องนี้นะครับ ก็วันนี้ก็มีโอกาสได้มานานะครับ ถือว่าได้ปั่นจักรยานนะครับ มาออกกำลังกาย แล้วก็ชมวิวทิวทัศน์นะครับ ดูท้องไร่ท้องนานะครับ หาธรรมชาตินะครับ ก็มีการเลี้ยงเป็ดนะครับ ในทุ่งนานะครับ ก็กินหอยกินอะไร สิ่งที่เราได้จากตรงนี้นะครับ นอกจากที่เป็ดได้กินอาหาร นะครับ เป็ดได้กินอาหารจากข้าวที่รถเกี่ยวเกี่ยวไม่หมดนะครับ ก็ยัง กินหอยกินปู เป็นกินปลานะครับ ในท้องทุ่งนานะครับ แล้วก็ในส่วนหนึ่ง มูลเป็ดนะครับ ก็ยังเป็น ปุ๋ยนะครับ ก็ไนโตรเจนอย่างดีนะครับ ช่วยการเจริญเติบโตของข้าวในการปลูกรอบถัดไปนั่นเองนะครับ ก็ ยังไงก็อีกนี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของเกษตรกรที่ทำนานะครับนี่ส่วนใหญ่ที่อิ่มแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาผัดนะครับ มาทำความสะอาดตัวเองบนถนน นะครับ ก็นำบรรยากาศ ดีๆนะครับ มาฝากท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ